นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรรักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะพบศพลอยอืดตายปริศนากลางลำห้วยสำราญญาติติดใจสงสัยสาเหตุการตกน้ำค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ พันตำรวจตรีวันลบ วงสุวรรณ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษได้รับแจ้งว่าพบศพชายลอยอืดอยู่ในลำห้วยสำราญใต้สะพานถนนตัดใหม่เส้นวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษม.รามคำแหงตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอัครพลรัศมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษตำรวจชุดสืบสวนหน่วยกู้ภัยสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานและแพทย์เวรโรงพยาบาลศรีสะเกษ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบร่างเป็นชายนอนอยู่ริมฝั่งลำน้ำห้วยสำราญสภาพศพขึ้นอืดสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงยีนสีกลมสวมแมสปิดปากแขนซ้ายสวมนาฬิกาบริเวณขาขวามีหมวกกันน็อกติดมากับศพมือซ้ายกำหมวกแก๊ปสีฟ้าทราบชื่อต่อมาคือนายยอดชายแย้มรักษาอายุ 48 ปีที่อยู่เป็นบ้านพักไม่ทราบเลขที่ในตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบื้องต้นยังไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายซึ่งแพทย์จะได้นำร่างไปชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 วัน นายบุญสมแย้มอาสาอายุ 46 ปีน้องชายผู้เสียชีวิตเล่าค่ะว่า ผู้ตายเป็นพี่ชายตนหายออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ ซึ่งในขณะนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร เนื่องจากผู้ตายมักจะออกไปดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ เป็นคนว่างงานไม่ได้ทำงานอะไร ช่วยแค่แม่ทำงานที่บ้านเล็กๆน้อยๆต่อมาเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ขณะที่ตนกำลังเดินทางไปเพื่อที่จะแจ้งความคนหาย ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกตนว่า ตอนนี้มีคนพบศพคนตกน้ำที่ลำห้วยสำราญ ให้ตนลองไปดูว่าจะใช่ญาติตนหรือไม่ ตนจึงรีบเดินทางออกมาดู และก็พบเป็นศพของพี่ชายตนจริงๆ ซึ่งตนค่อนข้างติดใจสาเหตุการตายของพี่ชายอยู่บ้างเล็กน้อย เนื่องจากก่อนหายออกจากบ้าน พี่ชายได้บอกคนที่บ้านว่า จะออกไปหาเพื่อนที่อยู่กุดหวาย แต่ไม่รู้เพื่อนคนไหน และเพื่อนที่พี่ชายไปหาจะรู้หรือไม่ว่าพี่ชายตกน้ำจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งปมการเสียชีวิตไว้2ประเด็นคือ อาจจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทในวงเล่า และมีการทำร้ายกันจนเป็นเหตุถึงแก่ชีวิต แล้วนำศพมาโยนทิ้งน้ำอำพราง หรืออาจเกิดเหตุผู้ตายเกิดอุบัติเหตุ ล้มตกลงไปในลำห้วยจนจมน้ำเสียชีวิตเพราะเนื่องจากผู้ตายเป็นคนชอบดื่มเหล้าจึงอาจเดินเซและอาจพลัดเดินตกลำน้ำจนเสียชีวิตดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เร่งสืบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ด้านผู้การศรีสะเกษแถลงรวบเอเย่นค้ายานรก พบของกลางยาบ้าอื้อกว่า 200,000 เมตร อึ้งพฤติกรรมผู้ค้ารายใหญ่ไม่เสพค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 พลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับพันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิชกุล พันตำรวจเอกชยากรเทสาบำรุง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอขุนหาญ พันตำรวจเอกพริศบุญโปก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขุนหาญ พันตำรวจเอกสาธิตสถิตถาวร ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติด หลังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 บูรณาการร่วมกับชุดปฏิบัติการ 238 พิทักษ์นครลำดวน สืบทราบว่า เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีขบวนการค้ายาเสพติด ใช้รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้แคปสีเทาดำ ทะเบียนผ.พึ่งบใบไม้ 6965 อุบลราชธานีนำยาบ้ามาส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจึงได้สะกดติดตามจนกระทั่งไปถึงที่เกิดเหตุริมถนนสาย 3040 พื้นที่หมู่ 1 ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ ผู้ต้องหาหยุดรถจึงได้เข้าตรวจสอบ พบนายทรงศักดิ์โพอ่อนอายุ 56 ปี ชาวอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเป็นคนขับ ภายในรถพบยาบ้าจำนวน 100,000 เมตร จึงได้ควบคุมตัวเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนขยายผล ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะ ผู้ต้องหาได้นำเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มไปทำการตรวจยึดยาบ้าที่ริมถนนทางหลวงหมายเลข 20182 สายเดชอุดมบุญทริก พื้นที่หมู่ 7 บ้านดอนซี ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พบยาบ้าอีกจำนวน 126,000 เมตร รวมยาบ้าทั้งหมด 226,000 เมตร พร้อมตรวจยึดรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้แคปสีเทาเข้ม ทะเบียนผอพึ่งบอใบไม้ 6965 อุบลราชธานีจำนวน 1 คัน โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขุนหาญดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าชนิดร้ายแรงโดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย อันมีลักษณะกระทำเพื่อการค้า อันก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป ทั้งนี้สำหรับพฤติกรรมของขบวนการค้ายาเสพติดส่วนใหญ่ พบว่าเอเย่นรายใหญ่จะไม่เสพสารเสพติด จะมีแต่รายย่อยเท่านั้นที่ยังเสพทั้งขาย ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของขบวนการค้ายาเสพติด อีกทั้งยังพบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นค่ะ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานวัฒนธรรมชนลาวเผ่าเยอส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ที่สวนสาธารณะริมลำน้ำเสียว อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษนายนพพงษ์พลาดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วัฒนธรรมชนเผ่าลาวเผ่าเยอ ประจำปี 2567 โดยมีนายนพนันท์บุญคล้ายนายอำเภอศิลาลาดพร้อมด้วยนายอุทัยวิรุณพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุง หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ และร่วมกิจกรรมด้วยเป็นจำนวนมาก นายอุทัยวิรุณพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุงกล่าวค่ะว่า การจัดงานวัฒนธรรมชนลาวเผ่าเยอ มีขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2554 โดยการริเริ่มขององค์การบริหารส่วนตำบลกุง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากมีประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของตำบลสองเผ่า คือเผ่าลาวและเผ่าเยอ ซึ่งได้มีการจัดงานมาอย่างต่อเนื่อง และหยุดไปในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนื่องจากอำเภอศิลาลาดไม่มีกิจกรรมที่เป็นงานหลักของอำเภอ จึงได้ยกระดับการจัดงานนี้เป็นงานประเพณีในระดับอำเภอ โดยในปี 2567 กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น การละเล่นต่างๆของหมู่บ้านหรือชุมชน ให้มีความยั่งยืนและคงอยู่ตลอดไป อีกทั้งยังเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีปลองดองสมานฉันท์สร้างการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ โดยใช้ประเพณีวัฒนธรรมเป็นพลังขับเคลื่อนงาน และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ยกระดับความเป็นอยู่ สร้างรายได้แก่ประชาชน และประชาสัมพันธ์ให้อำเภอศิลาลาดได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยมีกิจกรรมหลักที่สำคัญเช่น กิจกรรมการประกวดบ้านฉันมีดี บ้านลาว บ้านเยอ กิจกรรมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่อง กิจกรรมการประกวดหนุ่มลาวสาวเยอเป็นต้น การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 4 แห่ง และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากทุกภาคหน่วยงานในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษจับมือภาครัฐ ภาคเอกชน ประกวดข้าวหอมมะลิระดับจังหวัด ก่อนส่งเข้าประกวดระดับประเทศค่ะ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.ค่ะ ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษคณะกรรมการตัดสินการประกวดข้าวหอมมะลิจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2567 ประกอบด้วย ภาคราชการ ภาคเอกชน และผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดข้าวหอมมะลิระดับจังหวัด เพื่อร่วมหารือและตรวจสอบคุณภาพข้าวสารหอมมะลิ โดยจำแนกเป็นประเภทเกษตรกรรายบุคคล มีผู้สนใจสมัครนำข้าวหอมมะลิเข้าประกวด 54 ราย และประเภทสถาบันเกษตรกรมีผู้สนใจสมัคร 18 องค์กร ซึ่งประเภทเกษตรกรรายบุคคล ต้องมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิไม่ต่ำกว่า 5 ไร่ และปลูกข้าวหอมมะลิต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 3 ปีขณะที่ประเภทสถาบันเกษตรกรสมาชิกต้องเป็นเกษตรกรตั้งแต่ 10 รายขึ้นไป และมีพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิไม่ต่ำกว่า 100 ไร่ จึงจะสามารถส่งผลผลิตข้าวเข้าประกวดได้ ผลการประกวดในครั้งนี้ คณะกรรมการตัดสินการประกวดข้าวหอมมะลิจังหวัดศรีสะเกษได้มีมติเป็นเอกฉันท์รางวัลชนะเลิศประเภทเกษตรกรรายบุคคลได้แก่ นายประจบคำล่าอำเภอเมืองศรีสะเกษจะได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล 6,000 บาท รางวัลชนะเลิศประเภทสถาบันเกษตรกรได้แก่ วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวตำบลโพนค้ออำเภอเมืองศรีสะเกษจะได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมกับเป็นตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเข้าประกวดในระดับประเทศต่อไป นายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดกล่าวค่ะว่า กรมการค้ากระทรวงพาณิชย์ได้จัดประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศไทยประจำปี 2567 เพื่อเป็นการอนุรักษ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพชั้นเลิศของไทย อีกทั้งส่งเสริมการเพาะปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพดี และสร้างต้นแบบเกษตรกร ที่สำคัญมุ่งส่งเสริมการรวมกลุ่มผู้ปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพชั้นเลิศ ให้เป็นไปตามมาตรฐานเชิงพาณิชย์ เป้าหมาย 22 จังหวัด เป็นภาคอีสาน 19 จังหวัด และภาคเหนือ 3 จังหวัด ซึ่งผู้ประกวดชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทเกษตรกรรายบุคคล จะได้รับโล่เกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมเงินรางวัล 80,000 บาท และผู้ประกวดชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทสถาบันเกษตรกร ก็จะได้รับโล่เกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมเงินรางวัลสูงถึง 120,000 บาทค่ะ และสำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษติวเข้มกฎหมายใช้แรงงานต่างด้าว แก่นายจ้างสถานประกอบการ และองค์กรภาคีเครือข่ายค่ะ เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ณ ห้องประชุมพิกุลทอง โรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษสำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษได้เชิญนายจ้างสถานประกอบการ ตลอดจนแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย เข้ารับฟังกฎหมายและขั้นตอนการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกวิธี เพื่อความสบายใจในการประกอบ โดยมีนายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมชี้แจงดังกล่าว ด้านนางสาวสรัญญาแก้วบุญเรื่อง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษมีนายจ้างหรือสถานประกอบการสถานศึกษา จ้างแรงงานต่างด้าวทั้งสิ้น 684 ราย เป็นแรงงานต่างด้าวได้รับอนุญาตทำงานจำนวน 1,226 คน เป็นชาวกัมพูชา 250 คน ลาว 497 คน เมียนมา 330 คน ฟิลิปปินส์ 85 คน จีน 26 คน อังกฤษ 15 คน อเมริกัน 4 คน และสัญชาติอื่น ๆ 115 คน สำนักงานจัดหางานจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดเสวนาเพื่อชี้แจงให้นายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าว ผู้แทนชมรม สมาคม ผู้นำชุมชน อาสาสมัครแรงงาน และองค์กรภาคีเครือข่าย ได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมรวมทั้งกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยจะเน้นให้เข้าใจแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ขั้นตอนดำเนินการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพ การตรวจลงตราหรือวีซ่า การขอรับใบอนุญาตทำงาน การจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติของแรงงานต่างด้าว รวมทั้งสถานการณ์สังคมผู้สูงวัย และสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานผู้สูงอายุ เป็นการป้องกันและลดปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ซึ่งหากทำถูกต้องตามกฎหมายการประกอบธุรกิจต่างๆ ก็จะเกิดความสบายใจ และไม่ต้องกลัวการตรวจสอบจากภาครัฐค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก